คนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา โดยไชย ณ พล ว่าด้วยความคิด คนโง่ทำก่อนแล้วจึงคิด จึงผิดพลาดเนืองๆ เปลืองเวลาและความรู้สึก และต้องตามแก้ปัญหาไม่สิ้นสุด คนฉลาดคิดมากก่อนแล้วถึงทำ จึงเพ้อเจ้ออยู่เป็นประจำ แม้ประสงค์จะทำดีมาก แต่ทำได้น้อย เพราะเขม่าความคิดมักปิดกั้นความหาญกล้า คนเจ้าปัญญาคิดไปทำไป จึงทำได้อย่างที่คิด และคิดพอดีที่ทำ ประหยัดพลังงานและบริหารเวลาได้เหมาะสม ลดความหลอน ป้องกันความพลาดขื่นขม และประสบความสำเร็จโดยไม่เหน็ดเหนื่อย เมื่อทราบพฤติของคนโง่ คนฉลาด และคนเจ้าปัญญาแล้ว จงประเมินดูว่าตนอยู่ในจำพวกไหน จากนั้นจงตั้งใจลดความโง่ เพิ่มความฉลาดในตนให้มากขึ้น และพัฒนาความฉลาดสู่ความเจ้าปัญญาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป